ครับก็ มีสินค้าเข้ามานิดหน่อยครับตู้ลำโพงนะครับ เป็นตู้ ของ พี เอส Audio นะครับไพศาลนะครับร้อยเอ็ดนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้นะครับ ดูสภาพ สวยๆนะครับไม่ ไม่ผุไม่พองนะครับสำหรับไม้อัดตัวนี้นะครับ ไม้ยี่สิบมิลนะครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มอย่างดีนะครับ ราคาบ้านๆนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ ตู้ ของ แผ่นดินไหวนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ใบนะครับ ราคาบ้านๆสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพินิจออดิโอนะครับสำหรับตู้นะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้ดูเนื้อไม้ก็รู้นะครับสภาพตู้สวยนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ เป็นตู้ ของไพศาลนะครับตะแกรงปั๊มสวยทีเดียวนะครับตะแกรงสวยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจมองหานะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับที่นี่เลยนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับสภาพเยี่ยมมากนะครับ สภาพไม่ผุไม่พังนะครับ หูจับเหล็กนะครับ เพจหลังนะครับ ดูนะครับเพจหลังพร้อมเสร็จนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ตู้นะครับ ราคาบ้านๆจริงๆนะครับ เสียงใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับสูตรแผ่นดินไหวนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ใบนะครับสำหรับท่านที่มองหาตู้ลำโพงราคาเบาๆนะครับ แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับสินค้ามีหลากหลายครับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเป็นบางบาง อย่างแค่นั้นเองนะครับที่โพสต์ให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ สนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับตู้ มือสองแต่สภาพดีๆนะครับสภาพเยี่ยมๆนะครับแวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ